สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลัคนาราศีมีน ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคเนศจตุรถี ขอพรดีขอเงินได้เฮงปังรวย จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม และอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ คือคเนศจตุรถีเนี่ยเกี่ยวพันโดยตรงในทางโหราศาสตร์ องค์พระพิฆเนศถ้าเปรียบเป็นดวงดาวตามโหราศาสตร์ ครูบาอาจารย์ท่านก็กำหนดว่าเป็นดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธจะเดินเข้าสู่ตำแหน่งดี ตำแหน่งมั่นคง ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ซึ่งพอดิบพอดีเพราะเทศกาลคเนศจตุรถีจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยา จนถึงวันสุดท้ายคือ ยี่สิบแปด กันยาที่ดาวพุธนั้นย้ายพอดิบพอดีนะครับ และโดยปกติช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีก็จะเป็นช่วงที่ดาวพุธได้ตำแหน่งดีๆแบบนี้แหละ ก่อนอื่นขอขอบคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัมขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้นะครับ เลือกแบบเลือกสไตล์ได้ตามต้องการนะ มีโต๊ะที่ไว้กางหนังสือสวดมนต์ไว้อ่านบทสวดได้ด้วยนะนะครับ สนใจรายละเอียดก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามที่ คิว อาร์ Code ไลน์ แอด FASTTECT ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาสเทค ดอท คอม Facebook Instagram TikTok ของ FASTTECT ลัคนาราศีมีนอ่ะ อธิบายเรื่องคเนศจตุรถีอีกทีหนึ่งเทศกาลคเนศจตุรถีเป็นเทศกาลที่ชาวภารัตนี่หรืออินเดียเขาเปลี่ยนชื่อประเทศแล้วนะ เป็นภารัตแล้วนะ เออ ต้องอัปเดตหน่อยนะครับ ก็คือพราหมณ์ฮินดูนี่แหละ มีความเชื่อว่าในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีนี้ จะเป็นช่วงจังหวะที่พระพิฆเนศเนี่ยเดินทางมายังโลกมนุษย์นะ แล้วก็ให้ผู้ที่นิยมเคารพบูชานั้นได้ขอพรนะ ก็ขอพรดีขอเงินได้เฮงปังรวย ชัดเจน แล้วดาวพุธก็เป็นดาวที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับ เพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์ ดาวพุธเป็นเรือนปัตตนิคู่ครอง โอ้โห ชัดเจน สวยงาม ดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีน อันนี้ดูดีชัดเจนนะครับ อ่ะ ถือว่าดีนะ แล้วก็วันเนี่ยมันตรงกันเป๊ะเลย วันสุดท้ายของเทศกาลคเนศจตุรถีก็วันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งดาวพุธจะย้ายเข้ามาตำแหน่งดี เป็นทั้งเกษตรที่แปลว่ามั่นคง เป็นทั้งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่ง นะชัดเจนทีนี้ชาวลัคนาราศีมีนใครที่มีความเคารพบูชาก็สามารถ ไปร่วมเทศกาลได้หลายที่เขาคงจัดตามเทวาลัยที่มีพระพิฆเนศประดิษฐานอยู่หรือวัดแขกศรีลมเนี่ยจัดใหญ่แน่นอนนะครับ หรือจะ บูชาไว้ที่บ้านใครที่มีองค์ พ่อองค์รูปหล่อนะหรือเหรียญหรือรูปภาพ ที่บ้านก็สามารถบูชาได้ นะถ้ามี ถ้ามีแล้วยังไม่มีหิ้งให้ท่านอยู่ก็หิ้งพระมูนิมอลนี้ก็ได้นะสวยงามเหมือนกันอ่าเนี่ยดาวพุธเข้ามาแล้วเล็งลัคนาด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดูดีครับ และนอกจากนั้นแถมให้อีกหนึ่งวัน หลังวันที่ยี่สิบแปดคเนศจตุรถีเสร็จจะเป็นวันไหว้พระจันทร์ ซึ่งพระจันทร์ จะเพ็ญที่ไหนรู้ไหม เพ็ญที่ลัคนาราศีท่านลัคนาราศีมีนครับโอ้โห ว่าอะไรจะขนาดนั้นนะเรียกว่าดีสองเด้งเฮงสองต่อ ไหว้พระพิฆเนศเสร็จไหว้พระจันทร์ต่อขอเงินขอพรดีอย่างชัดเจนครับชาวลัคนาราศีมีนอ่ะ ดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสยังเป็นราชาโชคแล้วก็ดูดีครับ นะแต่ราหูก็ยังมาวุ่นวายอยู่เดี๋ยวราหูล้วงทรัพย์เนี่ยจะเลิกล้วงแล้วสิบเจ็ดตุลาเข้าหาตัวเองแล้วนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแหละ เพราะว่าจะอยู่ภายใต้อำนาจของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ส่วนในช่วงเดือนกันยานั้นเนี่ยดาวพุธเข้ามาเนี่ยจะทำให้เรื่องราวในการติดต่อเจรจาประสานงานหรือเรื่องคู่ครองเรื่องเงิน จะประสบผลสำเร็จต่อรองเจรจาอะไรก็จะได้ผลตามนั้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเพราะดาวการเงินของท่านคือดาวพระอังคารก็มีตำแหน่งดีเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนคู่ ดาวคู่ก็คือดาวพระพุธก็โคจรเข้ามาอยู่ร่วมกัน แน่นอนก่อนหน้านั้นดาวเจ้าเรือนอริอย่างดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้ามาด้วยแต่ ไม่ว่าอาทิตย์ไม่ว่าอังคารเมื่อดาวพุธเจ้าบ้านเขากลับมาสองดวงนี้ก็จบปัญหาครับเพราะดาวพุธคือเจ้าบ้านเขาเข้ามาอยู่แล้วจะแสดงฤทธิ์แสดงเดชอย่างเต็มที่เป็นอาณาสิทธิ์ของบ้านใครบ้านมัน นั้นดาวพุธเข้ามาเรือนคู่ครองก็จะสมบูรณ์เรือนพันธุก็จะสมบูรณ์ และยิ่งดาวพระเกตโคจรเข้าสู่ภพพันธุของท่านตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าเห็นไหมดาวเกตก็ดาวเลขเก้าโคจรเข้าเรือนพันธุแปลว่าบ้านที่อยู่อาศัย แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเยี่ยมมาหามาถึงเรือนถึงบ้าน ก็เป็นจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีมีนจะทำการเคารพบูชา เรียกว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปก็ได้ แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือแต่ในเดือนนี้เป็นเดือนที่เกี่ยวกับพระพิฆเนศและพระพิฆเนศก็ก็เรียกว่าเป็นเทพที่ดูดี เรียกว่าถูกกับดวงชาวลัคนาราศีมีน อย่างชัดเจนเพราะ ลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสส่วนพระพิฆเนศเนี่ย นะก็เป็นตัวแทนของดาวพุธเห็นไหมเป็นคู่ปัตตนิกันเป็นคู่กัน ดาวพฤหัสนั้นเขาเปรียบเสมือนครูอาจารย์ก็คือพระฤาษี นะพระพิฆเนศกับพระฤาษีนี่ก็เป็นก็เรียกว่าหลายคนก็เคารพบูชาคู่กันนะพระพิฆเนศแล้วก็พ่อแก่ถูกไหมอ่าเหมือนกันเลยเนี่ยฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย เมื่อมีพระพิฆเนศเข้ามาเคารพบูชาด้วยก็จะเป็นการดี นะครับอันนี้ก็ถือว่าเอาเป็นว่า จังหวะนี้เทศกาลนี้ถือว่าเป็นเทศกาลที่เหมาะเจาะดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเรียกว่าโอเคเลยทีเดียวขอพรได้ขอพรดีขอเงินก็ได้เป็นดังเป็นดังว่าเลยเพราะว่าดาวการเงินดาวคู่ครองเป็นไงอยู่รวมกันชัดเจนนะครับดาวประจำตัวของท่านก็อยู่ในเรือนการเงินเป็นราชาโชคตัวเองก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการขยันหาเงิน นะดาวคู่ครองดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่อย่างนี้แล้วรับรองถูกอกถูกใจอย่างชัดเจนแล้วก็อย่างที่บอกครับดาวพระเกตเข้าบ้านดาวพุธ เห็นไหม ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึงบ้านและดาวเจ้าเรือนพันธุก็คือดาวพระพุธนั้นก็เป็นเกษตรมั่นคงอุดสูงส่ง ชัดเจน ชัดเจนมาก เรียกว่าเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยก็ดี นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภดีไม่ดีก็เลขที่บ้านก็อาจจะนำโชคมาให้ท่านได้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดูดีนะครับปลายเดือนกันยาสิบหกถึงสามสิบกันยาแล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือไหว้พระจันทร์ไหว้พระจันทร์เนี่ยคือของเงิน แล้ว อันนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะว่า พระจันทร์เพ็ญที่ราศีมีนครับ <laughs> นะ วันนี้วันที่สามสิบพระจันทร์อยู่นี่เพิ่งย้ายแต่วันที่ยี่สิบเก้าซึ่งเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยพระจันทร์อยู่ที่ราศีมีนครับ ฉะนั้นพระจันทร์เพ็ญในวันไหว้พระจันทร์เนี่ยที่ลัคนาราศีท่าน นะไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วสิบเก้า ยี่สิบแปดใช่ไหม ไหว้พระจันทร์วันที่ยี่สิบเก้า นะซื้อขนมไหว้พระจันทร์รอไว้เลย นะจะได้ไหว้พระจันทร์ไหว้พระจันทร์ก็มีน้ำชานะ มีน้ำชามีผลไม้มีขนมไหว้พระจันทร์ขนมเปี๊ยะแล้วก็อาจจะมี ขนมเครื่องเคียงเป็นชุดของเขาอะนะ ส่วนพระพิฆเนศอ่าหลายคนบอกโอ๊ยต้องไปหาซื้อขนมลาดูขนมโมทกะไหม ถ้าสะดวกก็ได้แต่ถ้าไม่สะดวกขนมไทยก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องมีแต่อย่าให้มีส่วนผสมของไข่ นะผสมผสมเกี่ยวผสมคือแป้งเนยนมน้ำตาลมะพร้าวขนมไทยๆเนี่ยได้ แนะนำง่ายๆเลยขนมต้มขาวขนมต้มแดง อ่าขนมต้มขาวขนมต้มแดงลักษณะขนมที่เป็นลูกกลมๆเนี่ยใช้ได้หมดยกเว้นทองหยอดนะ <laughs> ทองหยอดผสมไข่ไงนะคือต้องไม่มีของคาวนะขนมขนมต้มอย่างเงี้ยอ่าได้นะ ขนมกล้วยอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ขนมไทยๆก็ได้ครับนะหรือว่าเครื่องกระยาบวชแต่ว่าเครื่องกระยาบวชมันเป็นกะทิไงเป็นน้ำกะทิบางครั้งเวลาไหว้เสร็จมันก็ ใช่ไหมมันมีมันบูดเสียเร็วอ่าก็เอาแบบที่เรียกว่า ถวายง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปดูแลหรือว่าบางทีไหว้เสร็จแล้วเราต้องไปทิ้งเพราะมันมันมันบูดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมก็ขนมต้มขาวขนมต้มแดงขนมอะไรที่มันแห้งๆอ่ะที่ไม่มีส่วนของของคาวผสมนมได้นะอ่าผสมขนมที่ทำจากนมหรืออะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนมเนยได้หมดครับนะยกเว้นที่มีส่วนผสมไข่กับของคาว เท่านั้นเองส่วนขนมไหว้พระจันทร์ก็สบายอยู่แล้วเนาะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคลิปนี้ เรื่องดวงรายละเอียดไม่ลงลึกมากเพราะว่าดวงดี ดาวพุธขยับทีเดียวเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมาปลายเดือนแต่ส่งเสริมให้ท่านรุ่งเรืองสุดๆถึงต้องทำคลิปนี้มานำเสนอ นะเพราะจะได้รู้ไว้อันเนี้ยมันเป็นทางลัด ชาวลัคนาราศีมีนมีความขยันมุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วในการหาเงินหาทองเพราะดาวประจำตัวท่านไปอยู่ในเรือนการเงิน แต่ช่วงนี้เขาเรียกว่าพยายามเต็มที่ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เทวดาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือบ้าง <laughs> ท่านจะได้มีงานทำใช่ไหม จังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่มูและดูดีเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านเนี่ยดาวเกตเข้าเรือนพันธุแบบนี้อย่าปล่อยโอกาสทองครับนะขอให้ได้ขอให้โดนขอพรได้ขอพรดีขอเงินได้เฮงปังรวยครับกับเทศกาลในช่วงคเนศจตุรถีและต่อด้วยไหว้พระจันทร์นะครับดวงรายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีมีนขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จครับเฮงปังรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ